โอเค วันนี้จะมายิงดิสนะครับ มาดูกัน เข้าตอนแรกเข้า DC ก่อนนะครับ อันนี้ช่องผมนะครับ ที่ผมยิงไว้เมื่อกี้นะ แล้วข้อความนะครับ ก็นี่ครับ ตัวนี้ครับ webhook นะครับ เดี๋ยวเราจะดูอะไรนะครับ webhook spam นะครับ ปึ๊บนะครับ มาแล้วครับ นี่ เป็นไง ตึงวะ แล้วข้อความนะครับ นี่ครับข้อความมาเรื่อยๆเลยนะ โอเคนะครับ นี่1K ละ วิธีหยุดนะครับ ต้องออกไปนี่ก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ ให้เราก๊อปตัวนี้ครับตอนขั้นตอนแรกนะครับครับตอนนี้มองแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ พอตัวข้อความหายปุ๊บเนี่ยมันจะมีช่องตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับ นี่ครับนี่คือการรับช่องไปบ้างนะครับ หมดเลย นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม